สวัสดีครับ ช่องวิถีมานะครับผม วันนี้ผมพามาชมชันโรงนะครับ ตัวนี้เป็นพันธุ์ขนเงินนะครับ ที่ผม นำเข้ามาที่สวนนะครับ หวังว่า น้องชันโรง จะเข้ามา ช่วยผสมเกสร ต้นไม้ในสวนนะครับ ชันโรงก็เป็น สัตว์ตระกูล คล้ายกับผึ้งนะครับ เขาก็จะเก็บ ยางไม้ แล้วก็ช่วยผสม เกสร ถ้าบ้านเรานะครับ คนอีสานบางทีเราเรียก สมัยผมเป็นเด็กเรา มันจะคล้ายๆเขาเรียกตัว ขี้สูดนะครับ อันนี้เป็น ภาษากลางเขาเรียกชันโรงนะครับ ตัวนี้เป็นพันธุ์ขนเงินนะครับ ตอนนี้ผมทำเพิ่ง เอาเข้ามาครับ เพิ่งปล่อยเขา ครั้งแรกเลยนะครับ ที่ ที่เราจะทดลองเลี้ยงกันนะครับ เดี๋ยวเรามาศึกษาเรียนรู้กันไปนะครับ ศัตรูของเขาก็มีมดจิ้งจกนะครับ อันนี้ผม ปล่อยไว้ข้างๆห้องน้ำนะครับ แล้วก็ เอ่อ เพื่อให้การดูแลได้ใกล้ชิดนะครับ เพราะเป็นรังแรกของที่สวน จำนวน ชันโรงงานนะครับ จะเยอะมาก เป็นตัวเล็กๆนะครับ ดู เขาไม่ต่อยนะครับ แต่เขาจะกัด ถ้าเราไปรบกวนเขามากเกินไป เรามาศึกษาเรียนรู้ กันนะครับ สำหรับการทดลองเลี้ยง ชันโรง พันธุ์ขนเงินนะครับ ที่สวนพ่อชอบปลูกลูกชอบกินนะครับ ตอนนี้เขาก็กำลัง อ, ออกสำรวจพื้นที่นะครับ อันนี้จะเป็นบ้านใหม่ของเขาแล้วนะครับ แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ แนะนำผมได้นะครับ มือใหม่นะครับสำหรับเรื่องชันโรง ขอบคุณที่รับชมนะครับ วิถีมานะ ชันโรงขนเงินนะครับผม ขอบคุณครับ